สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ My Ubon Family นะคะ ทุกคนอาจจะแปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมมีลูกแมวสองตัว เดี๋ยวมามีอธิบายให้ฟังแล้วกันเนาะ ก็คือว่าน้องคนนี้มามีตั้งชื่อให้ว่าน้องแพนด้านะคะ เพราะว่าลายเขาจะเหมือนแพนด้าเนาะ และอีกตัวเมื่อกี้ที่กระโดดลงมาเมื่อกี้นะคะมามียังไม่มั่นใจ ไม่ใช่เนาะ ยังไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยก็คือว่าจะให้ตั้งชื่อเป็นน้องฟ็อกซี่หรือว่าน้องบิสกิตกันแน่ เพราะว่าสีของน้องก็เหมือนบิสกิตเนาะ เหมือนพวกขนมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สีของน้องเหมือนสุนัขจิ้งจอกเนาะ เลยไม่แน่ใจ ก็เรียกน้องเป็นทั้งฟ็อกซี่ทั้งบิสกิตเนาะ แต่คนเนี้ยมันมีตั้งเป็นแพนด้าอยู่แล้วนะคะ แต่รู้สึกว่าน้องแพนด้าเนี่ยจะเป็นตัวเมียนะ มันมีคิดว่า แต่ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ แต่ว่าคนเนี้ย คนน้อยๆคนเนี้ย เป็นตัวผู้ 100% นะคะ ก็คือที่มาที่ไป จริงๆอ่ะน้องสองตัวเนี้ยมาอยู่กับมามีได้น้องฟ็อกซี่หรือน้องบิสกิตอยู่ได้ 13 วัน น้องแพนด้าอยู่ได้ 12 วัน คนนี้มาตั้งแต่วันที่ 10 คนนี้มาวันที่ 10 11 ก็คือเหตุผลว่าจริงๆมามีไม่ได้รับเพิ่มนะคะ เพราะว่ามามีไม่ได้เหมือนว่ารับเลี้ยงลูกแมวเนาะ แต่ว่าน้องลักกี้แล้วก็น้องมิกกี้น่ะ ก็คือคนเอามาทิ้งหน้าบ้านแล้วก็ข้างบ้าน สงสารเราก็เลยต้องเลี้ยงนะคะ แล้วก็น้องสองคนนี้ก็เหมือนกันมามีถ้ามามีพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าชอบเรียกเขาเป็นเด็กน้อยแล้วก็เรียกเป็นคนเนาะ ก็มีคนเอามาทิ้งไว้ข้างๆกำแพงข้างบ้านอีกนะคะ พอได้ยินเสียงไปเจอก็แจ็คพอตเลยนะคะตอนแรกว่าจะไม่เอาแล้ว เพราะว่ามันมืดมันค่ำแล้วเนาะ หากันก็เกือบไม่เจอมันมีเพิ่งกลับมาจากบ้านยาย ไปดูแลตากับยายนะคะ มาทำกับข้าวให้ แล้วมาตอนเย็นๆเนาะ ก็เลยคุยกับ daddy นึกว่าเป็นลูกแมวข้างบ้านนะคะ ก็เลยไปเรียกเขามา เขาบอกว่าไม่ใช่ เขาก็เลยมาดูตอนนั้นก็มืดแล้ว6 โมงกว่าๆแล้วนะคะเกือบทุ่มหนึ่ง แล้วเขาเอาไปแค่ตัวเดียวนะคะ เพราะตอนแรกมามีก็จะไม่เอาแล้วนะเขาเอาไปแค่แพนด้านะคะ แล้วเขาบอกว่าน้องน้อยคนเนี้ยหาไม่เจอมามีก็ภาวนาอยู่ว่าเหมือนถ้าเขาเจอก็คือให้เขาน้องไปเนาะ เพราะจริงๆไม่ได้ตั้งใจว่าจะเลี้ยงน้อง เพราะว่ามามีเลี้ยงในบ้านนะคะ ไม่ใช่บ้านเปิด แล้วมันเลี้ยงลำบาก ก็เหมือนอย่างเงี้ย ก็มาอยู่ในห้องนอนสำรองนะคะ เหมือนห้องนอน เวลาญาติพี่น้องมาอย่างเงี้ย เอาน้องมาอยู่เนี่ย ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ก็จะเดดดี้ก็จะทำกล่องให้ ก็คือมันไม่มีห้องเปิดนะคะ แล้วก็ไม่มีที่พอที่จะทำบ้านให้พวกน้องๆเนาะ ก็คือต้องเลี้ยงในบ้าน เราไปไหนก็ไม่ได้ทีเนี้ย แต่ด้วยความสงสารเนาะพอตอนเช้ามาได้ยินเสียงน้องค่ะ ได้ยินเสียงน้องฟ็อกซี่หรือน้องบิสเกตเนาะ ก็เลยคุยกับ Daddy ก็คือไม่ได้แล้วสงสารมากเลยข้ามคืนแล้วเขามาแยกกันด้วยเข้าไปแค่น้องแพนด้าด้วย ก็เลยต้องเก็บน้องคนนี้มาก่อนนะคะ น้องคนนี้ แล้วพอวันหลังเหมือนน้องเขาร้องเนาะเขาเป็นพี่น้องกัน เหมือนน้องเขาร้องมามีก็เลย พอวันที่ 11มามีก็เลยไปถามเพื่อนบ้านนะคะ คนที่เขาเอาน้องแพนด้าไป ก็คือขอมาไว้ด้วยกันเถอะ สงสารมาก แล้วก็กลัวน้องไม่รอด เพราะว่าน้องคนนี้น้องฟ็อกซี่น้องบิสเกตเนี่ยเขาจะเสียงไม่ค่อยดัง เขาจะไม่ค่อยร้อง แต่คนโน้นน่ะแพนด้าเนี่ยเป็นคนที่ร้องเสียงดังมาก ก็เลยทำให้มามีได้ยิน เหมือนร้องให้ใครช่วยหรือไม่ช่วยน้องประมาณเนี้ยเพราะว่าฟ็อกซี่น่ะดูสภาพแย่มากเลย สรุปมามีก็เลยไปขอน้องมาอยู่ด้วยกันก่อน ตอนแรกว่าจะญาติอีกคนนึงว่าจะมาเอาน้องฟ็อกซี่ไป แล้วเขาก็จะเอาน้องแพนด้ากลับไป เขาบอกอย่างเงี้ยก็คือเอามาอยู่ด้วยกันให้น้องแบบมันแข็งแรงก่อนแล้วค่อยแยก พอไปเอามา พอมามีวันนี้เปื้อนแล้วลูกไม่ใช่โดนอึโดนฉี่ของหนูแล้วเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวมามีซัก พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาเขาเป็นพี่น้องกันเนาะมามีไม่กล้าแยกเลยค่ะ ก็เลยต้องไปบอกเพื่อนบ้านว่าจะเก็บน้องไว้ดีกว่า ยังไงก็เลี้ยงน้องไว้นั่นแหละ ก็คงจะเป็นบุพเพสันนิวาสเนาะที่ให้มาอยู่ด้วยกันเนาะลูกเนาะ แล้วก็ต้องขออภัย FC เคยมี FC ถามอยู่นะคะ น่าจะประมาณเกือบเดือน ว่าจะรับน้องแมวลูกสาวลูกชายมาเลี้ยงอีกไหมมามีบอกว่าไม่เอาแล้ว เพราะว่าตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงลูกแมวเนาะเลี้ยงแค่หมา หรือสุนัขพี่บ๊อกกับพี่แซนดี้แค่นั้นเองนะคะ แต่เผอิญพวกคนใจร้ายเนาะเอาลูกแมวมาทิ้งแถวบ้านมามีมามีก็เลยต้องได้เลี้ยงนะคะ ก็ขอโทษแฟนคลับ <laughs> ท่านนั้นด้วยนะคะ ที่ปฏิเสธไปแล้วก็พอไม่กี่วันก็มาได้น้องสองตัวเนี่ย แต่ว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยนะคะ ถ้าเป็นเคสแบบเนี้ยมามีก็ทิ้งน้องไม่ได้ แต่ถ้าอยู่ๆเราไปรับมา มามีก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเลี้ยงในบ้าน ทั้งจะดูแลตากับยายเนาะ ทั้งจะพี่บ๊อกพี่แซนดี้ พี่ลักกี้แล้วก็พี่มิกกี้ จริงๆอ่ะมามีก็รับเลี้ยงน้องบุญมาอีกคนนึงเหมือนกันค่ะ เป็นแมวส้ม ก็คือเอาไปไว้ที่บ้านยายเนาะ ให้ไปไล่หนูเนาะ แถวบ้านเราน่ะ บ้านนอกเรา ก็รับเลี้ยงน้องมาได้เกือบปีแล้วนะคะ แต่ไม่เคยได้เปิดตัว เพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันเนาะ สรุปก็ตอนนี้ก็มีสุนัขสอง แมวห้าแล้วนะคะ ก็มีลักกี้ มิกกี้ แพนด้า ฟ็อกซี่ หรือบิสเกต แล้วก็พี่บุญมาเนาะ ขอโทษแฟนคลับมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าคงจะไม่มีใครเอามาทิ้งแถวบ้านมามีอีกเนาะ เพราะว่าพอเราได้เลี้ยงเราก็รักนะคะทุกคน เราก็รัก เราก็เอ็นดู เราก็ไม่กล้าทิ้ง แต่ก็ถามว่าลำบากไหมก็ลำบากอยู่นะคะ เพราะว่าไปไหนไม่ได้เนาะ เอาเขามาแล้วก็ต้องเลี้ยงดูซิสภาพรองเท้ามามีมีแต่น้องๆ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราช่อง My Ubon Family ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนด้วยค่ะ ทั้งละเด็กใหม่ <laughs> เด็กเก่าเนาะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ อย่าเบื่อกันเนาะ สงสารเด็กน้อยตาดำๆสองตัวนี้นะคะ ดูสิคะ น้องแพนด้า สงสารมากเลยมามีก็เลยไม่กล้าแยก เขาก็ว่าจะเอาไปอยู่แต่สรุปไม่ให้เนาะลูกเนาะ มีไม่กล้าแยกสงสารมากเลย เป็นพี่กับน้องจะแยกกันได้ไง เพราะว่าถ้าเอาไปเขาก็จะเอาแค่ตัวเดียวนะคะ สรุปมามีก็เลยต้องเก็บไว้ทั้งสอง ตอนนี้มามีก็เลยมีลูกตั้งเจ็ดตัวแล้วนะครับทุกคนเนาะ ก็ถ้าใครรักใครเอ็นดู เด็กน้อยทั้งสองคนนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้มามีแล้วก็เด็กๆทุกคน ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามแล้วนะคะ เดี๋ยวความน่ารักของเด็กๆทั้งหมดที่มามีเลี้ยงไว้เนาะ มาให้ทุกคนดู คลิปนี้ก็เอาความน่ารักของลูกแมวโดนทิ้งมาให้ทุกคนดูก่อนแล้วกันค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ